อีกข่าวหนึ่งนะคะเป็นประเด็นที่น่ากังวลเกี่ยวกับโรคระบาดค่ะในพื้นที่ภาคใต้นะคะตอนนี้มีรายงานว่าโรคไข้มาลาเรียตอนนี้กำลังระบาดในพื้นที่ค่ะและที่ยะลาเนี่ยพบผู้ป่วยพุ่งสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะมียอดของจำนวนผู้ป่วยเนี่ยเกือบ
ครับ
สองพัน คนค่ะวันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดยะลาก็ประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกันนะคะหลังจากที่พบตัวเลขของผู้ป่วยสูงเป็นประวัติการค่ะเนื่องจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ช่วงนี้เนี่ยก็มีอุปสรรคเยอะด้วยเพราะว่าในพื้นที่ภาคใต้ก็มีปัญหาความไม่สงบทำให้การทำงานเชิงรุกในการป้องกันแล้วก็ลดจำนวนผู้ป่วยมีปัญหาวันนี้นายแพทย์อุทิศศักดิ์หิรัตนกุลนะคะเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาค่ะก็ไปพร้อมกับบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดที่ยะลาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกก็จัดประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกัน เรื่องการใช้เครื่องพ่นหมอกควันเพื่อกำจัดยุงก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาคุณวรเชษฐ์พรหมโอภาสเป็นประธานนะคะนายแพทย์อุทิศศักดิ์บอกว่า
ฮะ
สถานการณ์ปัญหาโรคติดต่อที่เกิดจากแมลงทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาก็ได้รับรายงานผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกในปีที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสิ้นปีนะคะก็สำรวจปรากฏว่ามีผู้ป่วยแปดร้อยสามสิบรายเสียชีวิตไปแล้วสามรายในพื้นที่อย่างที่อำเภอรามันที่อำเภอยะหาและที่อำเภอทานโตปรากฏว่าอยู่ในลำดับที่เก้าของประเทศนะคะแต่ว่าไข้มาลาเรียเนี่ยน่าเป็นห่วงมากที่สุดคุณผู้ชมเพราะว่าไประบาดอยู่ที่จังหวัดยะลามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วเกือบ
ครับ อืม
สองพัน รายตัวเลขนี้เนี่ยถือว่าป่วยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลย
อ่ะคุณหมออุทิศศักดิ์ก็เลยบอกว่าจากสถานการณ์เรื่องนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลา มันส่งผลชัดแหละครับกับคุณภาพชีวิตสุขภาพอนามัยของประชาชนก็มีผู้ที่เสียชีวิตจากกรณีเหล่านี้มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจด้วย และที่สำคัญน่าเป็นห่วงตรงที่ว่าในพื้นที่จังหวัดยะลามีประเด็นเรื่องความไม่สงบในพื้นที่การทำงานเชิงรุกของเจ้าหน้าที่ก็อาจทำได้ไม่ครบถ้วนถูกต้องทันเวลาต้องขอความร่วมมือกันแหละครับจากภาคประชาชนจากผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาร่วมกันครับ